ครับทุกคน นี่คืองานของผมนะครับจะเสร็จแล้วนะครับวันนี้ วันจันทร์นะครับ วันนี้ต้องไปขายของแต่วันนี้ก็ต้องไปสายหน่อยนะครับ รอหน่อยนะครับลูกค้า พาไปดูผลงานกันเลย นี่นะครับ เสาไฟนะครับ เสาไฟเสาอินเทอร์เน็ตของผมนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับสองเสา ก็โบกปูน วิธีทำก็ง่ายๆครับ สังกะสีมาล้อมๆแล้วก็ หาไม้ไผ่ มาวางข้างๆนะครับ มาตอกใส่ข้างๆนะครับทุกคน ง่ายนิดเดียวครับ การทำเสาไฟนะครับนี่ เสาไฟ เป็นที่ทางใหม่นะครับที่เราซื้อมานะครับ คงจะออกได้แล้วนะครับที่ดินตาบอด นี่นะครับ เสาสุดท้ายนะครับทุกคน ผสมปูน แล้วก็จะเทลงนี้นะครับเหมือนเดิม ล้อมด้วยสังกะสีเหมือนเดิม มาดูด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็น6 เมตรนะครับส่วน กลางๆนะครับ แล้วก็ กลางๆจะเป็น3 เมตร แล้วก็หน้าบ้านจะเป็น4 เมตรนะครับ ทุกคน หน้าบ้านจะเป็น4 เมตรข้างหน้าเขาให้เป็น6 เมตร อันนี้ก็โบกปูนเรียบร้อย รอมันแห้งนิดนึงนะครับ ทำคนเดียวนะครับ ทำคนเดียว ทำเองใช้เองนักเลงพอ นะครับทุกคน การทำก็เหมือนกันนะครับ ก็สังกะสีมาล้อมๆแล้วก็เอาไม้ไผ่มาตีข้างมาตอกตรงข้างๆมันจะเอารูปทรงไหนแล้วก็แล้วแต่เรานะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ ทำเสาไฟ เสาอินเทอร์เน็ตเข้าบ้านนะครับด้วยตนเองนะครับ ข้างบนนะครับอ๋อลืมบอกข้างบนก็จะเป็นหัวปิด ใช้ฝาปิด PVC เอานะครับทุกคน แหลกแล้วก็เชื่อมเอานะครับ อันนี้ก็เชื่อมไว้ ให้คนเผื่อเขาอยากขึ้นไปได้นะครับเอาบันไดพาดก่อน แล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบขึ้นไปใส่ สายไฟได้นะครับ จะได้ติดตั้งง่ายนะครับ